อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
คาริม เบนเซม่ามีความสุขกับการแสดงความคิดเห็นของเลโอเนล เมสซี่ ที่บอกกล่าวกับสื่อว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสคู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ คาริม เบนเซม่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดเผยเขามีความสุขกับการแสดงความเห็นของเลโอเนล เมสซี่ที่ระบุว่า เขาคู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ เมสซี่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์7สมัย บอกกล่าวกับ TT Sport สื่ออาร์เจนตินก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่มีข้อสงสัยใดๆหากเบนเซม่าจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ปี 2022 จากการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมของกองหน้าชาวฝรั่งเศส ผมคิดว่าไม่ต้องสงสัยเลยมันชัดเจนมากที่เบนเซม่ามีปีที่ยอดเยี่ยม และเขาจบด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นเกมสำคัญสำหรับการแข่งขันทั้งหมดตั้งแต่รอบ 16 ทีมเป็นต้นไป ผมไม่คิดว่าจะมีข้อสงสัยใดๆในปีนี้ ก่อนเบนเซม่าจะตอบสนองต่อความคิดเห็นของเมสซี่ว่า ผมได้ยินคำพูดจากเมสซี่ และพวกมันทำให้ผมมีความสุขมาก ผมพอใจมากที่คำพูดเหล่านั้นมาจากนักเตะอย่างเมสซี่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น กองหน้าวัย 34 ทำผลงานดีที่สุดในอาชีพช่วงซีซั่นที่ผ่านมา จากการกระทุ้งไป 44 ประตูจาก 46 เกมรวมทุกรายการ พร้อมพาราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาจนกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ เอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสยืนยันเขาแค่ให้คำแนะนำกับคีเลียน เอ็มบัปเป้เท่านั้นไม่ได้กดดันให้นักเตะตัดสินใจค้าแข้งในลีกน้ำหอมต่อไปตามการกล่าวอ้างของสื่อ เอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสยืนยัน ว่าไม่เคยแทรกแซงใดๆเกี่ยวกับการตัดสินใจของคีเลียน เอ็มบัปเป้ หลังสื่อมือน้ำหอมอ้างว่าเขากดดันให้เอ็มบัปเป้ปัดข้อเสนอจากเรอัลมาดริดและอยู่กับแปแชร์ต่อไป ตามรายงานจากมาก้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้ตกลงขยายสัญญากับแปแชร์ไปจนถึงปี 2025 แต่เรื่องราวของกองหน้าวัย 23 ปียังไม่ยุติ ทั้งการปฏิเสธขาใหญ่อย่างเรอัลมาดริด มูลค่าของข้อตกลงใหม่และโบนัสเซ็นสัญญามูลค่ามหาศาล รวมถึงการพูดคุยกับประธานาธิบดีมาครงที่สื่ออ้างว่า ผู้นำฝรั่งเศสกดดันให้เขาค้าแข่งในลีกเมืองน้ำหอมต่อไป ผมไม่เคยแทรกแซงการซื้อขายใดๆเช่นเดียวกับพลเมืองคนอื่นเมื่อพูดถึงเรื่องของกีฬา ผมต้องการเห็นการเล่นที่ดีและสนับสนุนทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสของผม มาครงเปิดเผยต่อสาธารณะว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของมาร์เซย์ แต่ยอมรับว่าการแจ้งเกิดของเอ็มบัปเป้นั้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฝรั่งเศส และเขายืนยัน ว่าบอกกับกองหน้าวัย 23 ปีแบบนั้นเช่นกัน ใช่มันเป็นความจริงที่ผมได้คุยกับเอ็มบัปเป้ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอย่างแน่วแน่เกี่ยวกับอนาคตของเขา ซึ่งผมได้ให้คำแนะนำกับเขาอย่างไม่เป็นทางการว่าควรอยู่ในฝรั่งเศสต่อไป อันเดร เอเรรา มิดฟิลด์วัย 32 ปียืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะอยู่ค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปในฤดูกาลหน้า มิดฟิลด์สเปนวัย 32 ยืนยันว่าเขาจะอยู่ค้าแข่งในแปแชร์ต่อไปในซีซั่นหน้า หลังถูกจับเชื่อมโยงกับเป็นตัวชูโรงในนโยบายหาเสียงของแคนดิเดตที่จะแย่งชิงตำแหน่งประธานสโมสรแอตเลติกบิลเบาตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา บิลเบากำลังจะมีการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่ในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ โดยหนึ่งในแคนดิเดตอย่างอินยากิ อาเลชาบาเลตามีนโยบายชูการเลือกตั้งก็คือ ว่าจะดึงเอเรรากลับมาค้าแข่งกับทีมดังแคว้นบาสในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มิดฟิลด์วัย 32 ยืนยันว่าเขาจะอยู่กับแปแชร์ต่อไป ผมมีความชื่นชม เคารพและชื่นชอบแอตเลติก แต่ผมไม่ได้ไปที่นั่นในบทบาทใดๆ ผมจะอยู่กับปารีสต่อไปในปีหน้า มิดฟิลด์วัย 32 ปียืนยัน เอเรราย้ายจากแมนยูไนเต็ดมาค้าแข้งให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อซัมเมอร์ปี 2019 แต่เขาก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อลงสนามตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นรวมกันเพียง 95 นัดและทำไปเพียง 6 ประตู โดยมีข่าวว่าทีมดังเมืองน้ำหอมกำลังหาทางลดนักเตะในช่วงหน้าร้อนนี้ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรออกไป